สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลข 6 ตัวนะคะมาครบ 3 ตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เลข 6 ตัวนะคะมาครบ 3 ตัวบนนะคะสถิตินะคะ17 งวดนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ503นะคะในงวดแรกนะคะเด่นที่3 4 5 6 3 4 5 6 9 0นะคะออก503นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะงวดต่อมาเด่น6 7 8 9 2 3ออก3 3 6นะ เข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะเด่น8 9 0 1 4 5ออก0 4 1เข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะเด่น6 7 8 9 2 3ออก8 6 7เข้ามาครบ3ตัวบนนะคะเด่น3 4 5 6 9 0 6 6 0 6เข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะเด่น6 7 8 9 2 3ออก6 6 2เข้ามาครบ3ตัวบนนะคะเด่น3 4 5 6 9 0ออก6 6 5เข้ามาครบ3ตัวบนนะคะเด่น6 7 8 9 2 3ออก9 6 2เข้ามาครบ3ตัวบนนะคะเด่น3 4 5 6 9 0ออก0 4 4เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น0 1 2 3 6 7ออก2 2 1เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น7 8 9 0 3 4ออก8 4 3เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น6 7 8 9 2 3ออก8 6 3เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น9 0 1 2 5 6ออก2 0 9เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น7 8 9 0 3 4ออก7 7 9เข้ามาครบ3ตัวบนฮะเด่น0 1 2 3 6 7ออก7 0 0เข้ามาครบนะฮะ3ตัวบนฮะเด่น7 8 9 0 3 4ออก3 7 7เข้ามาครบ3ตัวบนฮะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะฮะเด่น2 3 4 5 8 9ออก8 9 4นะฮะเข้ามาครบนะ3ตัวบนฮะ เรามาดูนะคะของงวดนี้นะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสน หลักพันร้อยบน10บน4ครั้ง หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก8เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5นะคะตัวแรก5นะคะ5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะ เลข6ตัวมาครบ3ตัวบนในงวดนี้นะคะ5 6 7 8 1 2เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนนะคะ5 6 7 8 1 2หาลุ้นนะคะ มาครบ3ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่16มีนาคมนะคะ2568ฮะเดี๋ยวเรานะคะไปจับคู่ชุดนะคะ เริ่มจากคู่ชุด2ตัวบนก่อนนะคะ5 6 5 7 8 5 5 1 2 5 6 7 8 1 2 1 6 8 6 1 6 2 8 7 7 1 2 7 8 2ฮะ15คู่ชุดไปกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมา5 5 6 6 7 7 8 8 1 1 2 2ฮะเสร็จแล้วตัวนะคะที่แอดจะคัดให้นะคะแอดจะเลือกนะจาก ความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็แต้มนะที่แอดชอบนะคู่ชุดนะที่จะให้เด่นชุดแรกนะคะก็คือ5 7 8 5นะคะ6 7 8 1 2 1 6 8 8 7 2 7นี่คือคู่ชุดนะคะที่แอดให้นะคะเด่นในงวดนี้นะคะแต่เพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะให้เพื่อนเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะเราจับคู่ชุดโต๊ดนะคะ5 6 7 5 6 8 5 6 1 5 6 2 5 8 7 5 7 1 5 2 7 5 8 1 5 8 2 5 2 1 6 7 8 6 7 1 6 2 7 6 8 1 6 8 2 6 2 1 7 8 1 7 8 2 7 2 1 8 2 1นะคะ20ชุดโต๊ดนะคะยังไม่รวมเบิ้ลหามนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่างวดนี้มีโอกาสที่จะเบิ้ลหน้านะคะหรือว่าหามนะคะหรือว่าเบิ้ลหลังนะคะเพื่อนๆลองเอาไปจับเองดูนะคะเสร็จแล้วนะคะแอดจะคัดนะคะชุด เด่นนะคะจากตัวที่ติดนะคะ เลขคู่นะคะ482ในชุดนี้เนี่ย4ไม่มีนะคะแต่ว่า ตัวที่แอดชอบนะคะติด4นะคะมีอยู่นะคะแต่ว่าแค่สูตรนี้เนี่ยเขาไม่มีติด4นะคะฉะนั้นเลขคู่ที่จะติดอยู่ในนี้นะคะก็คือเลขคู่ที่ติด8กับ2ส่วนเลขคี่ที่ติด7 1 3แบบนี้นะคะ เราก็จะคัดนะคะอันนี้นะคะติดเลขคู่นะคะ8ติดเลขคี่7แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นชุดแรกนะคะอันนี้ติดเลขคู่2นะคะเลขคี่7นะคะก็จะเป็นชุดเด่นนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่8ติดเลขคี่1นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ติดเลขคู่2นะคะติดเลขคี่1นะคะก็จะ เป็น ชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่8นะคะติดเลขคี่7นะคะก็จะเป็นชุดเด่นนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ติดเลขคู่2ติดเลขคี่7นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ติดเลขคู่8นะคะติดเลขคี่1นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่2ติดเลขคี่1นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่8ติดเลขคี่1กับ7นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่8กับ2เลขคี่7นะคะก็จะเป็นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ติดเลขคู่2นะคะเลขคี่7กับ1นะคะก็จะเป็นชุดเด่นนะคะอันนี้ติดเลขคู่นะคะ8กับ2นะคะแล้วก็ติดเลขคี่1นะคะก็จะเป็นชุดเด่นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะชุดที่แอดให้เด่นๆนะคะ587 527 581 521 678 627 681 621 781 782 721นะคะแล้วก็821นะคะนี่คือนะคะชุดที่แอดเด่นให้เด่นนะคะในเลข6ตัวมาครบ3ตัวบนนะคะในสูตรนี้นะคะเพื่อนๆนะคะชอบ3ตัวบนตัวไหนนะคะชอบ2ตัวบนตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ